งแต่วันนี้สีแดงมันไม่มาโชว์มีขาวมีดำมีเทา นะครับ Mazda หก อี โรสวัสดีครับทุกคนครับ อยู่กับ Ken ที่ GEAR UP และวันนี้เราอยู่กันที่บูธ Mazda พามาชม Mazda หก อี ที่น่าจะเป็นขายไทยแล้ว แต่วันนี้ราคายังไม่ออกมา แล้วก็มีรถให้ชมเนี่ยมากมายหลากหลายคันมาก ๆ เลยทีเดียวนะครับ ภายในเนี่ยมีทั้งภายในสีดำมีทั้งภายในที่เป็นสีน้ำตาลเหมือนแบบเบาะหนัง leather เท่ ๆ เลย คันนี้จะเป็นภายในสีดำนะครับ แล้วก็มีปีกสปอยเลอร์ด้านหลังที่เป็น Active Wing ราคายังไม่มาแต่ถ้าอ้างอิงราคาที่จำหน่ายใน ยู เค แล้ว สามหมื่นแปดพัน พาวเนี่ย ตีเป็นเงินกลมๆ ก็อาจจะมีสักล้านสี่ล้านห้าเหมือนกันนะโอ้โหแล้วคนบอกว่ามันคือ แอล ศูนย์ เจ็ด ไงเฮ้ยแต่ว่ามันอีกระดับหนึ่งนะ มันยกขึ้นไปเลยนะครับ ในสเปคเบื้องต้นที่ทาง Mazda แจ้งมาแล้วเนี่ยคือแบตเตอรี่จะเป็นสเปค long range นะครับ ก็คือ เจ็ดสิบเจ็ดจุดเก้า ตีไป แปดสิบ กิโลวัตต์อาวนะครับ ชาร์จเนี่ย สามสิบถึงแปดสิบ ใน สิบห้า นาที งั้นอ้างอิงสเปค ยู เค เลยก็คือชาร์จเนี่ย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กิโลวัตต์นะครับ ขับเคลื่อนไกลสุด หกร้อยห้าสิบสี่ กิโลเมตร เอ็น อี ดี ซี นะ ก็แสดงว่าเป็นสเปคตัว long range จริง ๆ นะครับ เท่าที่ผมหาข้อมูลได้ตอนนี้นะครับ long range นะฮะ ศูนย์ถึงร้อยใน เจ็ดจุดแปด วินาทีนะครับ เป็นแบตใหญ่ เอ็น เอ็ม ซี ลิเธียมไอออนนะครับ ดีไซน์เราเห็นกันหลายที แต่วันนี้พามาดูกันก่อนที่เขาจะขายจริง เพราะว่าวันนี้รถไม่ต้องแย่งกันแล้ว รถมันมาหลายคันนะสามสี่ห้าคันแล้ว สวยๆ เท่ๆ แบบนี้นะครับ ด้วยหน้าตาแหละ หน้าตาก็ต้องยอมรับจริง ๆ ว่า Mazda เนี่ยหน้าตาเท่มาก ไฟ Daylight ต่างๆ ไฟเนี่ยลักษณะคล้ายกับใน ซี เอ็กซ์ ห้า ตัวปัจจุบันเนาะ เป็นแบบเขี้ยวแบบนี้นะครับ ไฟหน้าจริงๆจะเป็นโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี อยู่บริเวณนี้นะ ซ่อนใน grille ด้านหน้า เรียกว่าซ่อนมาเนียนเลยนะครับ มีเซ็นเซอร์ด้านหน้ามาให้ ช่องดักอากาศบริเวณด้านข้างตรงนี้ แล้วก็กระจังด้านหน้า เห็นไหมฟรึบนี่สไตล์ Mazda แต่ว่าไม่ได้เป็นโครเมียมไม่ได้เป็นชิ้นอะไร เป็นไฟเรืองแสงสวยๆ แบบนี้เลย กล้องรอบคันมีโลโก้ Mazda อยู่ตรงนี้นะครับ มันสวยว่ะนะ ด้านในนะครับจะมีตัวชัตเตอร์ Active Shutter ของระบบปรับอากาศด้านในอยู่นะ ก็ใช้เป็นระบบ Active Shutter ตามสไตล์รถไฟฟ้าจีนแหละที่ให้ฟังก์ชันเรื่องของอากาศพลศาสตร์มาแบบจัดเต็มนะครับ โลโก้สวยเลยนะ สวยจริงๆนะครับ ตั้งแต่ดูที่จีนแล้ววันนี้มาเมืองไทยเนี่ยที่มาไลฟ์ชมเนี่ย เพราะอยากให้ทุกคนมาดูกันคันจริงวันนี้มันจะสัมผัสจับเจ็บอะไรลองโล่งลองเล่นกันได้ก่อนแบบจัดเต็ม แล้วก็เปิดรับจองสิทธิ์แล้วด้วยนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจ ล้อแม็กก็จะเป็นล้อแม็กสไตล์แบบ Aero Wheel นะ แต่ว่าเป็นแม็กนะไม่ใช่พลาสติกแปะเข้าไป เป็นแม็กเลยนะครับ ยางติดมา สองสี่ห้าทับสี่ห้า แม็ก สิบเก้า โอเค ไม่ต้องแม็กยี่ทรงยี่สิบอะไร แก้มหนาๆหน่อยนะครับ สบายๆ แล้วก็ขอบเนี่ยด้านหน้าเป็นพลาสติกด้านนะ แต่พอมาดูด้านข้างเนี่ยตัวขอบซุ้มล้อเนี่ยจะเป็นพลาสเป็นวัสดุที่เป็นสีดำเงา แต่พอไปขอบประตูอีกรอบนึงเนี่ยจะเป็นวัสดุที่เป็น พลาสติกสีดำด้านอีกแล้วนะครับ range การใช้งาน หกร้อยห้าสิบสี่ เนาะแบต เจ็ดสิบเจ็ดจุดเก้า กิโลวัตต์อาวชาร์จแรงเนี่ย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กิโลวัตต์ถือว่าชาร์จแรงมาก กระจกข้างนะครับเป็นสีดำก็ตัดกับสีตัวรถแล้วก็หลังคาเป็นสีดำ มือเปิดประตูสไตล์เป็นแบบนี้ ชิ้นบริเวณกรอบหน้าต่างเสา B เสา C เป็นดำเงาทั้งหมดนะครับมือเปิดประตูซ่อนแบบนี้นะ ไล่ฝ้ากระจกข้างมี blind spot rear cross มีกล้องรอบคันมีนะครับ สเปคไทยนะที่ได้มาคร่าวๆนะครับต้อง บอกกันว่าเป็นสเปค long range ที่เราเห็นในเมืองนอกกันตัวนี้ตัวชัตเตอร์เอ่อตัว Active Wing เนี่ยถูกเก็บลงไปก็จะมีสไตล์แบบเป็น ducktail อ่อนๆแบบนี้นะครับแต่สามารถที่จะเปิดตัว Active Wing ตรงนี้ขึ้นมาได้เดี๋ยวพาไปชมกันแล้วก็ไฟท้ายสวยตามสไตล์ Mazda นะ Full แอล อี ดี แบบนี้ นะครับ แต่ตรงนี้จะมีความแบบนะ รถจีนสมัยนิยมเซ็นเซอร์ด้านหลังมีมาสี่ตำแหน่ง diffuser ด้านท้ายเนี่ยก็สไตล์รถยนต์ไฟฟ้าเลยคือไม่ได้เป็นเขี้ยวเป็นอะไรเน้นรีดไล่อากาศใต้ท้องนะฮะ ฟอนต์โลโก้เป็นฟอนต์ Mazda ใหม่แล้ว เป็นแบบท้าย fastback นะดูสปอร์ตสปอร์ตเมื่อกี้พาไปดู ไอ เอ็ม ห้า มาใช่ไหมลักษณะเดียวกันเลยแต่ว่า Mazda ซิก อี เนี่ย มีนี่บังสายตามาให้แล้วรู้สึกได้เลยว่าในความเป็น fastback เหมือนกัน Mazda ซิก อี เทียบกับ เอ็ม จี ไอ เอ็ม ห้า บริเวณนี้ ลึกกว่านะครับ ลึกกว่า อ้าย นี่ชุดฉุกเฉินปะยงปะยางเอ๊ะไม่ถอดออกเดี๋ยวมิวคาร์ดมาขโมยหรือเปล่า นะครับลึกกว่านะครับแล้วก็มีม่านบังสายตามาให้ด้วยนะ ฝาท้ายไฟฟ้านะฮะกล้องรอบคันมีเดี๋ยวไปดูกล้องรอบคันกัน ซึ่งไม่น่าห่วงผมว่ากล้องรอบคันเนี่ยคือ คมชัดอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้เนี่ยเมื่อกี้เปิดดูช่องชาร์จไฟแล้วนะครับ ถ้าเป็นสเปค ยู เค เนี่ย ดี ซี คือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กิโลวัตต์ใช่ป่ะ ส่วน เอ ซี เนี่ยเป็นไฟสามเฟส ก็น่าจะอ้างอิงจากสเปค ยู เค ได้ก็คือไฟสามเฟสชาร์จแรงสุด สิบเอ็ด กิโลวัตต์นะครับอ่ะภายนงภายในนะบุนุ่มมาแบบอย่างดีกระจกชั้นเดียวนะครับแต่เป็น frameless แบบนี้แล้วก็บานหลังเนี่ยเป็น privacy glass นี่นึกว่า ambient light แสงมันสะท้อนนะครับ ก็บุนุ่มหุ้มหนังตามสไตล์ Mazda แต่ตรงนี้โอ้โหเหมือน Mazda สองเลยแข็ง มาแข็งเลยเดินตะเข็บลำโพงโซนี่นะ ปกติใช้ Bose ใช่ไหมที่เราจะเห็นกันใช่ป่ะ ได้ลำโพงมาเป็นโซนี่นะครับภายในมีแอร์ด้านหลังปรับอุณหภูมิแยกได้เลยนะครับ อ้าวยังเป็นพวงซ้ายอยู่ที่มาโชว์โอ้โหนึกว่าพวงขวาแล้วที่พูดไปตอนต้นต้องขออภัยนะครับมีสวิตช์ควบคุมตรงนี้ที่ใช้เลื่อน เบาะตรงนี้ได้จะได้นั่งได้สบายเพราะว่าตรงนี้เท่าที่ผมนั่งเนี่ยเบาะชันมากนะ เพิ่งมีโอกาสได้นั่งให้ดูกันเต็มๆนะครับก็เลยเนี่ยแหละต้องมาไลฟ์ให้ชมกัน เบาะชันมาก พนักบองเบาะสำหรับเคนเนี่ยสั้นมากเนี่ยดูดิ ต้องแบบยืดขาไปหรือไม่ก็ต้องนั่งไขว่ห้างแบบนี้นะครับแต่ฟลอร์บอร์ดมาแบบราบลงไปเลย แล้วก็เช่นเดียวกับ ไอ เอ็ม เมื่อสักครู่ที่เราพาชมกัน หลังคากระจกเต็มบาน ไม่มีม่านเลยจ้ะคุณจ๋านะครับ ไม่มีเรื่องของม่านเลย อันนี้เอ๊ะม่านล่ะ ขอม่านมาหน่อยได้ไหมนะครับ ไม่มีม่านนี่อ้าวโถมาสด้ามือโหนมีนะครับ belt คู่หน้าเนี่ยก็ปรับระดับสูงต่ำได้ลำโพงลำโพงโซนี่ด้วยอ่ะเดี๋ยวพาไปดูด้านหน้ากันนะครับ นี่ เฮ้ย เบาะปรับไฟฟ้านะ Welcome Seat นะครับ ปิดประตู เลื่อนให้อัตโนมัติ นี่ Ambient Light ตอนหลังไม่มีแต่ตอนหน้ามีนะครับ บริเวณที่วางแก้วตรงนี้ ที่วางมือถือ Wireless Charge นะฮะ กระจกขึ้นลงอัตโนมัติ ครบถ้วนทั้ง สี่ บาน แต่บานด้านหลังลงไม่สุด กระจกตัดแสงมีกล้องจับด้านใน ไฟภายในเป็นสีดำหมดนะครับ เอ้า ไม่มีไฟส่องสว่าง เป็นผ้านะครับ คันนี้เป็นภายในดำฝ้าเฟอร์ทุกอย่างเป็นสีดำทั้งหมดเลย กล้องรอบคันเป็นไงชัดไหม กล้องหลัง กล้องข้าง กล้องข้าง กล้องหน้านะครับ ระบบปรับอากาศอยู่บริเวณนี้ ช่องแอร์ปรับดีไซน์มาตามสไตล์มาสด้าเลย Ambient Light ตามขอบตามแนวมีมาครบ บุนุ่ม หุ้มหนัง เกรดหนังเกรดอะไรรู้สึกได้เลยว่าเออเนี่ยคือ จับแล้วมันรู้สึกว่านี่คือรถ Mazda นะครับ มี Head Up Display นะ ยิงขึ้นบนหน้าจอตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้นี่ เป็นหน้าจอแดชบอร์ดเรือนไมล์ มี map โชว์ได้บนนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยไม่รู้ขับกันมายังไง ยี่สิบ กิโลวัตต์อาวต่อ ร้อย กิโลเมตรเลยนะ แบต เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ขับได้อีก สามร้อยหกสิบเจ็ด แต่สเปคจริงเนี่ย ชาร์จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ขับได้ หกร้อย กว่านะครับ ที่เป็นสเปคไทยที่มีข้อมูล confirm ออกมาแล้วนะทุกคน สวัสดี หกสิบเจ็ดสิบ ท่านนะครับ ยิ่งเย็นคนยิ่งหายนะ พวงมาลัยก็จะเห็นว่าเป็นพวงมาลัยที่แบบดูสไตล์ Mazda แหละนะครับ แต่ตัว control panel ตรงนี้ก็จะดูเหมือนรถจีนอื่นๆอ่ะที่แบบปุ่มควบคุมของเขาเนี่ยอยู่แบบรวมกันไว้นะฮะ กล้องรอบคันกดจาก shortcut ตรงนี้ได้ โหมดการขับขี่เหรอ นี่ Safety Assist นะครับ แจ้งเตือนช่วยเบรกด้านหน้านะครับ ตัว Forward Obstacle Warning แจ้งเตือนช่วยเบรกด้านหน้า Speed Limit Mazda Radar Cruise Control นะครับ Cruising Traffic Support แจ้งเตือนด้วยเสียงนะครับ Limit เอ่อ Speed Limit Reminder Smart Brake Support เตือนแล้วเบรก ปิด เตือนอย่างเดียว เบรกอย่างเดียว Lane Departure Switch นะครับ Warning Mode เลือกได้มีสั่นมีเสียง หรือว่าเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง ความ sensitive จะเร็วจะช้าปรับได้หมด เออ touch screen ดีเนาะ Door Opening นะครับ เวลาเปิดแล้วมีรถผ่าน ให้แจ้งเตือน Rear Collision Warning นะครับ แจ้งเตือนช่วยเบรกที่ด้านหลัง Driving Mode Normal Sport Individual Auto Brake Hold Comfort Stop นะครับ เอ อาร์ Head Up Display ก็จะมีการแสดงผล Built-in เรื่องของ Map แล้วก็ระบบช่วยเหลือการขับขี่เข้าไปในหน้าจอที่ยิงขึ้นบนกระจกด้วยนะครับ Cabin Comfort ปรับ seat นะ ปรับเบาะ ปรับ Steering Wheel แต่ว่าอันนี้มันแบบ อ๋อ เป็น อึ๊บ ปรับได้นะครับ อ่านี่คือตัว shortcut ดาว สอง ดาวบนนี้นะครับ ก็จะปรับได้ สอง อัน เปิดปิด เอ ซี นะครับ เปิดปิดสปอยเลอร์ที่ปุ่มหนึ่งนะฮะ Heat Steering Wheel มี Heat Steering Wheel ด้วย อันนี้เป็นสเปคพวงซ้ายนะ คันที่มาชม คันที่ขายลูกค้าจริงเนี่ย ในอนาคตอันเร็วๆนี้แหละนะครับ ปีหน้าเนี่ยอาจจะปรับอีกแบบหนึ่ง Cab Monitor เนาะ อันนี้จะมีเรื่องของ Gesture Recognition นะครับ ตรวจสอบตรวจจับคนที่อยู่ในรถนะครับ แจ้งเตือนเวลาแบบว่าเหม่อลอยนะว่ามีกล้องจับอยู่นะครับ ระบบ safe ตรง safety One Touch Off Electric Parking Brake นะครับ อู้เซตได้ละเอียด แต่ก็หน้าจอก็จะเหมือนรถจีนทั่วไป ใหญ่โตมโหฬารแบบนี้นะฮะ Apple CarPlay Android Auto มีมาแล้ว Energy Flow กล้องรอบคัน โหมด scene ต่างๆ Race Mode Relax Mode Car Wash Mode Living Mode นะครับ Fresh Air Mode Private Call Mode Car Wash Mode ต่างๆ นี่เลือกได้เลือกได้เออ interface เขาทำสวยนะนะครับ interface ทำสวยเลยพับตรงนี้พวกตรงนี้เนี่ยคิดว่าน่าจะกด adjust ได้หมดนะ พอลูกค้าได้รถไปจริง ๆ แล้วนะครับอ่ะหน้าจอ home ของเขาก็เป็นเอ่อ widget นะครับที่กดใช้งานได้ ฝั่งคนขับ ฝั่งผู้โดยสารนะฮะตัวรถเปิด frunk เปิดสปอยเลอร์นี่เปิดสปอยเลอร์อ่า Electric Rear Spoiler นะครับ เหมือนจะมีคนอยู่ด้านท้ายก็เลยหรือเปล่าอ่ะมันเปิดปิด Rear Spoiler ได้นะ เปิดทั้งหมดปื๊ดนี่ สั่งเปิดปิดได้จากหน้าจอหรือว่า shortcut ที่เมื่อสักครู่เคนตั้งไว้เนี่ย ก็สั่งเปิดปิดได้ หนึ่งจุดสอง ล้านใช่ไหมแต่ใน ยู เค มันแบบไป หนึ่งจุดสี่ ล้านเลยอ่ะ คุณอาร์มยังไงดีอ่ะ ในไทยขายเท่าไหร่ดีอ่ะ อันนี้เป็นภายในที่เป็นเบาะดำนะครับว่าไปดูภายในที่เป็นเบาะน้ำตาลกัน นี่ Active Wing ที่เมื่อกี้เราพาไปชมเนี่ยมันถูกปิดลงนะครับ อันนี้มันถูกยกขึ้นมาแล้ว Active Wing สวยไหมเท่ไหม แล้วก็นอกจากเปิดปิดตาม Adaptive เขาแล้วเนี่ย เรากดเปิดปิดเองได้ด้วยนะนะครับ เรากดเปิดปิดเองได้โดยการใช้เปิดปิดจากหน้าจอ หรือว่าแม้กระทั่งเราเซตปุ่มที่เมื่อเมื่อสักครู่เคนเซตให้ดูในคันนั้นอะกดเปิดปิดไว้ได้เลยนะครับ อันนี้จะเป็นภายในสีน้ำตาลที่อยากพาชมกันแต่ว่าแม่ที่คนมุงภายในสีน้ำตาลเยอะนะ อาจจะเพราะมันแบบสีภายในมันโดดเด่นนะครับ ภายในสีน้ำตาลเนี่ยมันจะไม่ได้น้ำตาลแค่เบาะนะ แต่มันน้ำตาลไปยันแบบขอบพาแนวด้านข้างบานประตูเลยแหละนะครับ เดี๋ยวพาไปดูคันบนเวทีแล้วกันนะ ก็จะเป็นคันสีทองด้วย เป็นไง คันนี้น่าจะเป็นคันที่หลายคนเคยเคยเห็นแล้วเนาะเพราะว่ามันเป็นคันที่มาโชว์หลายรอบแล้วคันที่เป็นสีทองคันนี้ซอฟต์แวร์เหมือนของ Deepal เลยไหมครับ อ่าไม่เหมือนซะทีเดียวนะถ้าที่ผมจำได้มันดู interface ต่างๆไม่เหมือนกันซะทั้งหมดขนาดนั้นแต่ว่ามันเป็นซอฟต์แวร์ Deepal ที่เอ่อ Mazda ทำ interface มาครอบหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจเดี๋ยวตอนที่เขาขายอย่างเป็นทางการแล้วเราได้เห็นสเปคได้ลองขับลองอะไรกันแล้วเนี่ยตอนนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะเอาข้อมูลมาฝากมาบอกกันอีกทีไฟเลี้ยวอย่างที่เห็นเนาะจะอยู่ที่ตัว Daylight ด้านล่างนะครับและอย่างที่บอกไปแล้วคันนี้ภายในมันเป็นสีน้ำตาลฮึบนี่คุณดูนะ ภายในของเขาเนี่ยพอมันเป็นน้ำตาลเนี่ยมันน้ำตาลหมดเลยเห็นป่ะน้ำตาลหมดเลยทั้งตัวเบาะนะครับแล้วก็คันนี้มันจะต่างกับตัวเบาะหนังเมื่อสักครู่ที่เป็นเบาะหนังสีดำมันจะเป็นแบบเปิดได้หรือเปล่านี่เห็นไหมมันจะเป็นเหมือนกำมะหยี่เห็นไหมมันจะไม่ใช่หนังเหมือนตัวสีดำนะสีดำมันจะเป็นหนังหมดเลยใช่ป่ะอันเนี้ยกำมะหยี่เหมือนนั่งอยู่ในลูกวัว <laughs> นี่เป็นแบบนี้นะครับเช่นเดียวกันกับด้านในคุณดูที่เบาะคุณดูที่ตัวคอนโซลคือมันจะเป็นผ้าขนๆกำมะหยี่แบบนี้หมดเลยนี่เฮ้ยสีน้ำตาลสวยว่ะแต่น่าจะดูแลยากนะพวงมาลงพวงมาลัยตรงนี้เป็นขนหมดเลยตัวเบาะเนี่ยเป็นขนสลับกับหนังหมดเลยคันนี้เนี่ยแน่นอนว่าเป็นคันที่เอามาโชว์ตั้งแต่ปีที่แล้วเพราะว่าเบาะดำหมดแล้วนะครับเบาะดำหมดแล้วอันนี้เบาะสวยเฮ้ยสีน้ำตาลสวยว่ะแต่ว่าถ้าผมซื้อก็ซื้อสีดำดูแลง่ายนะครับแล้วก็แน่นอนพอเป็น Mazda คุณก็ต้องไม่พลาดที่จะสีแดงแบบนี้นี่รถทรงผู้บริหารมากแต่ราคาอยากให้มันแบบไม่ต้องราคาผู้บริหารขนาดนั้นน่ะเนาะคนจะได้เข้าถึงกันได้แบบง่ายๆอ่ะนะครับคันที่มาโชว์ทั้งหมดนะคอคุณผู้ชมมาเนี่ยก็มาเปิดดูได้เลยแต่ว่ารถเนี่ยจะเป็นพวงมาลัยซ้ายทั้งหมดอย่างที่พาคุณผู้ชมดูณตอนนี้ทั้งหมดนะครับล้อแม็กเนี่ยมันก็ดูเรียบหรูดูเหมาะกับตัวรถดีนะแต่สำหรับเคนเนี่ยอยากได้แม็กที่มันพอเป็น Mazda เนาะมันก็เหมือนจริงๆอ่ะถ้าคุณดูลายที่เป็นตัวลายเงาปัดเงาของเขาอ่ะมันก็จะมีลวดลายที่เหมือนกับล้อ Mazda ที่เราคุ้นกันแหละเพียงแต่ว่าอืมมันดูเป็นล้อรถนั่นรถแบบรถจีนทั่วไปอ่ะนะอยากได้ล้อเฟี้ยวกว่านี้มาดูสเปคในภาพรวมกันอีกทีดีกว่าทั้งหมดนี้ยังเป็นสเปคที่ไม่ confirm นะครับ single motor ขับหลังนะครับสองร้อยห้าสิบแปดแรงม้าสามร้อยยี่สิบนิวตันเมตรศูนย์ถึงร้อยใน เจ็ดจุดหก วินาที top speed หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับและสิ่งที่ Mazda ยังไม่ confirm อีกก็คือเรื่องของชาร์จแต่ดูจากคำนวณแล้วเนี่ยพอร์ตชาร์จของเขาเนี่ยเป็น เอ ซี สามเฟสก็น่าจะรับได้ สิบเอ็ด กิโลวัตต์อยู่แล้วในเรื่องของไฟ เอ ซี ดี ซี เนี่ยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แน่นอนเพราะว่าชาร์จจาก สามสิบถึงแปดสิบ ใน สิบห้า นาที คำนวณจากอะไร คำนวณจากแบตเตอรี่ครับ ที่สเปคไทยเขาบอกแบตมาแล้วว่า เจ็ดสิบเจ็ดจุดเก้า กิโลวัตต์อาว เจ็ดสิบเจ็ดจุดเก้า กิโลวัตต์อาวนะครับ range การใช้งาน หกร้อยห้าสิบสี่ กิโลเมตร เอ็น อี ดี ซี ดีไซน์ตามแบบ Kodo Soul of Motion แต่เรื่องการขับขี่เห็นจาก ยู เค เห็นจากสื่อฝรั่งหลาย ๆ สื่อแล้ว ก็บอกว่ามันมันไม่ใช่ Mazda อ่าจริงหรือเปล่าไม่รู้เพราะว่าตอนสัมภาษณ์ผู้บริหารเขาก็บอกว่ามันจะถูกเซตแบบ Mazda แต่ฝรั่งบอกว่ามันขับแล้วก็ไม่เป็น Mazda ขนาดนั้น อันนี้เดี๋ยวตอนที่เราได้ลองขับกันแล้วเนี่ยถึงจะมาบอกกันได้นะครับ เมื่อกี้คือสเปคเนาะเท่าที่เรารู้จากข่าวที่ทาง Mazda แจกมาแล้วก็ดูเปรียบเทียบจากสเปค ยู เค นะครับให้ไล่เรียงเห็นกันชัดๆ นอกจาก Mazda หก อี ที่เป็นไฮไลท์ที่หลายคนมุงกันแล้วนะฮะ ตื่นเต้นเฟี้ยวฟ้าววาวซ่ากันแล้วเนี่ย คันนี้สีแดงอ่ะต้องบอกว่าโคตรสวยจริงๆ กับสีที่เป็นสีเทาทองของเขาอะผมจำชื่อไม่ได้แล้วว่า ชื่อจริงๆมันคือชื่ออะไรนะครับ ก็จะมีรถรุ่นอื่นๆมาครบเนาะ ซี เอ็กซ์ ห้า ซี เอ็กซ์ แปด Mazda สอง Essential Mazda เอ่อ Mazda สาม นะครับ ซี เอ็กซ์ สาม ซี เอ็กซ์ สามสิบ ที่มีการปรับสเปคปรับอะไรต่างๆมาใหม่ ก็มีแคมเปญเรื่องของดอกเบี้ยส่วนลด โอ้ยขอโทษครับ แคมเปญเรื่องของดอกเบี้ยส่วนลดต่างๆ แบบจัดเต็มอยู่แล้วนะ Mazda เพราะว่าโมเดลใหม่ที่คุณจะได้เห็นเนี่ยที่จะผลิตและประกอบในประเทศไทยที่จะเป็น Mild Hybrid ของ Mazda เนี่ยต้องรอกันปีหน้า ฉะนั้นปีนี้เขาก็กระตุ้นความสดชื่นด้วยเนี่ยแหละครับ Mazda สอง ซี เอ็กซ์ สาม ซี เอ็กซ์ สามสิบ ที่มีการทำราคาปรับลงมาให้เข้าถึงง่ายขึ้น ราคาถูกลงแต่ก็แน่นอนแลกกับออปชันที่มันตกหล่นไปเมื่อเทียบกับความพรีเมียมก่อนหน้านี้ที่ Mazda เคยจัดให้ลูกค้าแบบจัดเต็ม ถ้าเทียบกับสเปค ถ้าเทียบกับคู่แข่งรถญี่ปุ่นด้วยกันต้องบอกว่าเรื่องของเฟรมแชสซี feeling ช่วงล่างพวงมาลัยนะครับความพรีเมียมของวัสดุภายในต่างๆเนี่ยจัดเต็มกว่ารถในกลุ่มเดียวกันของญี่ปุ่น แต่แน่นอนมาด้วยราคาที่สูงกว่า วันนี้เขาถอดออปชันบางอย่างลง เรื่องการขับขี่เรื่องความปลอดภัยแชสซีเนี่ยไม่มีการเปลี่ยนแปลงแต่ว่าออปชันลูกเล่นต่างๆเบาะปรับไฟฟ้า memory อะไรพวกนี้มันถูกถอดหายไปไฟ Daytime Running Light นะฮะไฟสวยๆเนี่ย Full แอล อี ดี เนี่ยมันถูกถอดหายไป อันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายแต่ก็เป็นการทำราคาลงมาให้คุณลูกค้านะฮะเข้าถึงกันได้ง่ายขึ้นด้วยเฮ้ยมีกระบะมาโชว์ผมเสียดายคุณลองคิดดูดิ บี ที ห้าสิบ หน้านี้ถ้าเขาพัฒนาร่วมกับ Ford Ranger ไม่ใช่ Isuzu อะถ้าเป็นพื้นฐาน Ford Ranger และเป็นหน้านี้หูคุณขายดีตายห่านะครับขายดีตายห่าจริงๆเกิน หนึ่งจุดหก ล้านบาทไหมครับถ้าเทียบกับราคา ยู เค นะครับ สามหมื่นแปดพัน พาวเนี่ยคูณง่ายๆเนาะ สี่ สี่ สิบหก ใช่ป่ะ ก็จะตีว่าล้านสี่ล้านห้าใน ยู เค นะครับ แต่ในไทยราคาจะมาเท่าไหร่เนี่ย ผมว่าก็คงไม่มาถูก เพราะอย่างที่มีพี่คอมเมนต์มาว่ารถทรงผู้บริหารมาก จริงๆ มันก็คงวาง position อยู่ในระดับที่สูงกว่า Mazda สอง สูงกว่า Mazda สาม ขึ้นไปอยู่แล้วเนาะด้วย sizing ของเขาที่มันใหญ่ มันใหญ่กว่า Mazda สาม นะครับความเป็นมอเตอร์ไฟฟ้าต่างๆ วันนี้มันก็เลยยังไม่มีการประกาศราคาออกมานะครับและรถที่มาโชว์เนี่ยอาจจะมาเยอะก็จริง สี่ซ่าห้าคัน แต่ยังไม่มีพวงขวาออกมา แล้วก็สเปค confirm อย่างเป็นทางการเรื่องของสีภายนอก เรื่องของสีภายในนะครับเรื่องของออปชันต่างๆที่คุณเห็นที่ในจอทั้งหมดที่เคนพาไปชมเนี่ยในวันที่ขายจริงในสเปคไทยแล้วจะเป็นอย่างนี้หรือเปล่าเนี่ยอันนี้เคนก็ยังไม่ทราบทราบเมื่อไหร่รู้เมื่อไหร่เดี๋ยวจะเอาข้อมูลมาฝากกันอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่า เราก็อยากรู้เหมือนกัน นะว่าเอ๊ะ จะออกมาได้ดีแค่ไหนในราคาของตัวนี้บางคนบอกว่าไปเทียบกับ แอล ศูนย์ เจ็ด แล้ว เทียบกับ แอล ศูนย์ เจ็ด ก็ไม่น่าเกินล้านสามหรือเปล่าอ่ะมารอดูกันว่า Mazda จะทำราคา ซิก อี ออกมาได้ดีแค่ไหนในช่วงที่ต้องขัดตาทัพก่อนที่จะมีรถรุ่นใหม่ๆโมเดลใหม่ๆมาเพราะว่า อ่ะปีหน้ามี ซี เอ็กซ์ ยี่สิบ ใช่ไหมที่เป็น Mild Hybrid ส่วน Mazda ซี เอ็กซ์ ห้า ตัวโฉมใหม่ที่เปิดตัวไปแล้วเนี่ยในไทยคุณยังไม่ได้เห็นปีหน้าแน่นอนเพราะมันยังเป็นเครื่องสันดาปอยู่เขาต้องรอขาย ซี เอ็กซ์ ห้า ที่เป็นตัว Full Hybrid ซึ่ง Mazda ตอนนี้ครับกำลังพัฒนาคือเขาเปิดตัวเนี่ย Mazda ซี เอ็กซ์ ห้า ใหม่มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหม Mazda ซี เอ็กซ์ ห้า ใหม่หน้าใหม่มาแล้วแต่เครื่องเดิม คนก็รอนะครับพอ Mazda บอกว่าเครื่องยนต์ที่เป็น Full Hybrid ของ Mazda เนี่ยใน Mazda ซี เอ็กซ์ ห้า เนี่ยก่อนที่จะลงไปถึงรุ่นอื่นๆอ่ะกว่าจะมาก็คือปี สองพันยี่สิบเจ็ด อีก สอง ปีเลยนะแล้วกว่าจะเข้าไทยอีก ซี เอ็กซ์ ห้า Full Hybrid มี สองพันยี่สิบแปด หรือเปล่าอันนี้ก็ต้องมารอดูกันที่เป็นหน้าใหม่ที่ดูสวยสดขึ้นที่เป็น Full Hybrid ด้วยนะครับตอนนี้ในไทยฉะนั้นใครที่จะซื้อ ซี เอ็กซ์ ห้า ตัวนี้หน้านี้ซื้อก่อนได้เลยเครื่องดีเซลยังมีเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจในเรื่องของความแรงและความประหยัดอยู่ด้วยนะจ๊ะอ่ะประมาณนี้แล้วกันสำหรับบูธ Mazda และ Mazda ซิก อี ที่พามาชมกันในวันนี้นะครับ มาเยอะมีเยอะมาชมกันได้ไม่ต้องแย่งกันแล้วก็ เวลากำลังดีหกโมงกว่าขอพักแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวไปไหนกันต่อฝากติดตามด้วยครับไลฟ์หน้าครับ